ทหารจะเข้ามาทำไม
ไฟมาพร้อมกันก็รอบที่ตะกี้นะ
นี่ไฟไม่ช็อตนะครับเนี่ย
ครับก็ขอสวัสดี ครับ
เขียนกว้างดิ
อ้าวใหญ่ไทยตำรวจเต่าบ่ได้บอกนะ
มาป่อมามาเซ็นเนี่ย บอกปอกปอกมานี่ก่อนเพื่อน ดีนะ พรุ่งนี้จะเขียนเขียนเองเขียนได้ก่อน
อยู่บ้านหาดแดงเนี่ย
แล้วไปอยู่ตรงไหนกันตอนนั้นนะ
นะ ตอนนั้นอยู่ตรง ทุ่งอยู่นะ
ผมป้าเลยอะผมเกินในชีวิตนี่นะ มันดังบิ้วเลยบ่
ตะกี้หนูได้ยินมาตรงนี้